ยากเลยวะ
อู้โดนแล้ว
ยัง
โดนแล้ว
ทำอะไรของมันวะ
สี่โลแน่เลยปูสี่โลขึ้น
อืม
เขาก็สามโลขึ้นเลย อุ๊ยโดนแล้ว โดนแล้ว ยูยูยู
อุ้ย
อุ้ย
มันทำไมหลุดอ่ะ
อุ้ย
ฮะเบ็ดเนี่ย
เอออะเอา
ฮะ
แสดงว่ามันกัดให้ปล่อยเมื่อกี้นี่ ตีต่อตีต่อปู
เฮ้ยอยู่อยู่
ตีต่อตีต่อ เฮ้ยเบ็ดไม่ออก มีเบ็ดไม่ออก เบ็ดไม่ออกว่ะ ทำไมเบ็ดไม่ออกว่ะ เมื่อกี้อยู่เนี่ย
อืม
แสดงว่ามันฆ่าไม่ปล่อยนั่นแหละ เนาะ แสดงว่ามันฆ่ามันไม่ปล่อย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยังไม่โดน
โอ้ยดุมากเลย
อืมดุมากขนาดกัดแล้วนะ ขนาดกัดแล้ว แล้วมาปูวัดแล้วนะ
อืม
ยังกัดอยู่ดุจัดเลยอุ้ยโดนแล้ว
ยังยังยัง
โดนแล้วโดนแล้ว เอายังกัดจะไม่โดน
ไม่ทำไม ไม่โดนไม่โดน
เมื่อกี้แรงดีปะ
นี่เด็กเบ็ดลื่นเลย
มันดุมากเลยตัวแม่มันแน่นอนอ่ะ หิวหีขนาดนี้
มันเล็กวะ
โดนแล้ว
เอ้าทำไมขาดอ่ะ
อุ้ยรุดรุดรุด
หลุดที่ไหนวะ
อือ
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรของมันวะ
เอาแล้วว่ะปู
เดี๋ยวอ่ะ เฉยๆกัน
งงเลยนะ อุ้ย